จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ ห้า คู่ด้วยกันนะครับผมค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้บอกเลยว่ามีให้สู้ทุกลีกจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดอื่นๆ นอกจาก ห้า คู่ที่หน้าช่องแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนะครับบอกเลยว่ามีทีเด็ดหน้าอ่านี่มีทีเด็ดให้ได้คัดสรรนะครับผมคัดเลือกมาให้รายวันเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นฝากไปติดตามกันด้วยที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนะครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับผมเริ่มต้นที่คู่ระหว่างเลตันโอเลียนนะครับผมทีมจากลีกวันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้ทิกอาคิกออฟกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเลตันโอเลียนเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับในลีกในลีกวันนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อสต็อกพอร์ตซิตี้สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยที่พวกเขาอยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนนลีกวันนะครับผมก็ยังอยู่ในพื้นที่ของการลุ้นตั๋วเพลย์ออฟอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งของเลตันโอเลียนส่วนในศึก เอฟ เอ ครับนัดนัดรอบก่อนนะครับผมในรอบที่สามเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับผมในเวลาเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีแต่ก็ถ้าเกิดว่าเจาะลึกรายละเอียดจริงๆเนี่ยก็มีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาชนะ สาม แพ้ไป สอง เกมเกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลมา หนึ่ง ประตูต่อ ห้า นะครับผมโดยที่ซิตี้ณเวลานี้นะครับผมอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับมี สี่สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน ส่วนในศึก เอฟ เอ ครับรอบก่อนนะครับผมก็เจองานง่ายนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะซอลฟอร์ดซิตี้ทีมจากลีกทูไปสบายๆ แปด ประตูต่อศูนย์นะครับสภาพความพร้อมทางฝั่งของซิตี้วันนี้นะครับผมอาจจะมีการอ่ามีการ rotation ผู้เล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็จะให้โอกาสพวกตัวสำรองรวมไปถึงดาวรุ่งหลายๆคนนะครับผมอย่างเช่นตัวใหม่อย่างคูซานอฟก็จะอาจจะได้ลงสนามนะครับเช่นเดียวกับแจ็คกิลิชอาจจะได้อ่าเขาเรียกว่าลงสนามอุ่นอ่าวอร์มร่างกายหน่อยนะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเดี๋ยวจะมีเกมกลางสัปดาห์นะครับผมในการเจอกันกับเรอัลมาดริดในศึก เอฟ เอ ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเกม เพย์ออฟนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าซิตี้คุณภาพเชิงลึกดีกว่าแน่นอนแม้ว่ากลางสัปดาห์จะมีเกมหนักแล้วก็วันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะให้โอกาสเด็กดาวรุ่งลงสนามซึ่งเด็กดาวรุ่งพวกนี้นะครับก็ดูแล้วพวกพวกเขาเนี่ยก็มีคุณภาพและมาตรฐานที่ดีกว่าอย่างแน่นอนดังนั้นเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คิดว่าน่าจะยิงสบายๆไปถึงสามสกอร์และอาจจะไหลไปถึงสี่สกอร์ด้วยนั่นเองนะครับไปกันที่คู่ของเอเวอร์ตันเจอกับบอร์นมัธนะครับเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกันเองนะครับคิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มตรงนะครับเอเวอร์ตันเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการจริงๆเอาเพียงเอาเพียงแค่ สี่ เกมดีกว่านะครับเอาเฉพาะในยุคของเดวิดมอยส์นะครับผม สี่ เกมหลังเนี่ยเปิดหัวด้วยการแพ้นะครับแต่ตอนนี้ชนะคู่แข่งมา สาม เกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผมโดยที่เอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมมี ยี่สิบหก คะแนนก็ค่อนข้างที่จะเริ่มลอยตัวแล้วนะครับผมกับการต้องกระเสือกกระสนหนีตกชั้นนะครับเพราะว่าห่างจากโซนตกชั้นถึง เก้า คะแนนด้วยกันชนะปีเตอร์โบโลสนะครับผมไปสบายๆ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับสภาพความพร้อมของเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่ายังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะครับแต่ตอนนี้ไม่ส่งผลกระทบเพราะว่าทางฝั่งของเดวิดมอยส์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจอทีมที่ลงตัวนะครับแต่วันนี้ก็น่าจะมีการ rotation นักเตะผู้เล่นนะครับในบางตำแหน่งอย่างเช่นแอชลีย์ยังอาจจะได้โอกาสลงสนามเช่นเดียวกับมอยเซ่เช่นเดียวกับไมเคิลคีนนะครับที่ตกเป็นตัวสำรองนั่นเองนะครับรวมไปถึง ทางด้านของเจมส์การ์เนอร์นะครับผมก็น่าจะได้ลงสนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผมพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองซึ่งการพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับผมโดยที่บอร์นมัธตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีสี่สิบคะแนนก็ยังมีลุ้นในตั๋วคืออ่าในตั๋วยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับส่วนในศึกฟุตบอลอ่า เอฟ เอ ครับรอบก่อนนะครับก็เจองานสบายๆครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพความพร้อมของพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมเพราะว่าแต่ก็เป็นฟุตบอลระบบนั่นเองนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของบอร์นมัธก็ถือว่ามีตัวผู้เล่นที่สามารถหยิบจับลงสนามแล้วก็เล่นตามระบบได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทางด้านของทีมทางทีมของอันโดนีอิเลโอลานั่นเองนะครับ ในแง่ของ head to head นะครับผมก็เป็นเป็นทางฝั่งของบอร์นมัธที่เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันชนะไปสองครั้งนะครับโดยที่ทางฝั่งของบอร์นมัธชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของบอร์นมัธเสมอเสียหายนะครับต้องบอกว่านับตั้งแต่ทางทางด้านของเดวิดมอยส์เข้ามาคุมนะครับถือผลงานของเอเวอร์ตันก็ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแม้ว่าบอร์นมัธฟอร์มก็ถือว่าเป็นบอลระบบที่ทำได้ค่อนข้างจะดีแต่วันนี้การบุกมาเยือนเอเวอร์ตันไม่ใช่งานง่ายและพวกเขาก็ต้องการรักษาโมเมนตัมด้วยดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงในช่วง เก้าสิบ นาทีเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันคิดว่าน่าจะยันอยู่หรืออาจจะชนะก็เป็นได้ครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมโวล์ฟสบวร์กพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับทั้งฝั่งของโวล์ฟสบวร์กห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามาไม่ดีในช่วงระยะหลังๆนะครับพวกเขาชนะสองเกมก่อนหน้าแล้วก็ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้หนึ่งเสมอเสมอมาสองเกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่โวล์ฟสบวร์กนะครับอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนมียี่สิบเก้าคะแนนด้วยกันสภาพความพร้อมวันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เป็นฝั่งของพวกเขาเป็นเป็นทีมที่มีผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับผมวันนี้ก็อาจจะต้องเช็คฟิตทางด้านของเควินปาราเดสนะครับแนวรุกตัวเก่งของทีมว่าจะสามารถลงสนามได้ไหมแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะไม่ได้ลงนั่นเองนะครับดังนั้นตัวตัวผู้เล่นก็ยังถือว่าค่อนข้างมีจำกัดแล้วก็ ยังยังถือว่าจัดทัพได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับทางฝากฝั่งของโวบวก ส่วนทางฝากฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็ชนะมา สาม เกมรวดโดยเป็นการไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดนะครับเกมนัดล่าสุดในศึกเดเบโพคาวนะครับผมก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของโคโลนไป สาม ประตูต่อ สอง แต่ก็เป็นการเอาชนะในการต้องเล่นต่อเวลาพิเศษนะครับผมก็ถือว่า ก็ก็ถือว่าพวกเขายังต้องลุ้นเหนื่อยนั่นเองนะครับที่แล้วเดเบโพคาวนี่เพิ่งจะเตะไปเพื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนเท่านั้นเองนะครับก็เลยทำให้สภาพร่างกายอาจจะมีปัญหาสำหรับทางฝากฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เป็นได้นะครับโดยที่เลเวอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับเป็นรองจ่าฝูงตามหลังทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกอยู่เพียงแค่ หก คะแนนเท่านั้นเองนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับผมพวกเขาก็ตัวหลักอยู่กันครบนะครับแพทริกชิกก็ดีนะครับฟอร์เรนอ่าฟอร์เรนเวิร์ดนะครับอเล็กซ์กิลมาโดรวมไปถึงทางด้านของเชลิมี่ฟิมปงก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับในแง่ของ head to head ก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโวบวกไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายที่โวบวกนะครับเปิดบ้านเอาชนะ ทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับน่าสนใจมากเพราะต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า นู่นเลยนะครับผมโอ้ร่วม สิบ ปีแล้วนะครับผมที่โวบวกไม่สามารถเอาชนะในบ้านตัวเองได้ในยามที่เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นก็แตกต่างกันนะครับในแง่ของ head to head ก็ถือว่าเหมือนจะแพ้ทางยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมดังนั้นมีโอกาสที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนบุกมาเอาชนะได้สูงมากๆนะครับผมเชียร์ไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนและฟอร์มตอนนี้ของโวบวกก็ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ครับ ไปต่อกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับผมแอตเลติกบินเบาพบกับจิโรนาคู่นี้คิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้า นาทีนะครับในฝั่งฝั่งของแอตเลติกบินเบาเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับผมโดยที่ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดในลาลิก้าสเปนก็เพิ่งจะบุกไปเสมอแอตเลติกบินเบาอ่าขออภัยครับเรอัลเบติสนะครับสองประตูต่อสองชนิดว่าพวกเขาต้องไล่อ่าไล่ตามตีเสมอ สอง ครั้ง สอง คราเลยนะครับผมทางฝั่งของบินเบานะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนมี สี่สิบเอ็ด คะแนนก็ยังรั้งตำแหน่งในพื้นที่ top four อย่างเหนียวแน่นนะครับสภาพความพร้อมของแอตเลติกบินเบานี่ก็ถือว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บตอนนี้นะที่สำคัญเลยนะครับก็คือนิโก้วิลเลียมส์นะครับผมมีปัญหาบาดเจ็บนั่นเองก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อแนวรุกพอสมควรนะครับวันนี้จะนำทัพโดยทางด้านของกูรูเซต้านะครับกองหน้าตัวเก่งรวมไปถึงออยฮันซันเซตที่เล่นอยู่ข้างหลังของเขานั่นเองก็ถือว่ามีตัวผู้เล่นอยู่ค่อนค่อนข้างจะครบอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับฝากฝั่งของแอตเลติกบินเบาครับส่วนทางฝั่งของจิโรนานะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือเกมนัดล่าสุดแต่ทว่าก่อนหน้านั้นแพ้คู่แข่งมาสี่เกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลาสพอมัสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่จิโรนาตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนมีสามสิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับสามารถจัดทัพลงสนามได้แบบเต็มๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟาเบียนลุยส์อาเบลลุยส์นะครับผมกองหน้าตัวเก่งรวมไปถึงไบอันจิลนะครับก็จะได้ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับในแง่ของ head to head เนี่ยก็จิโรนานะครับผมขอไปไม่ใช่บินเบานะครับเป็นจิโรนาที่เหนือกว่าชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบินเบาชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเกมเล็กแรกเจอกันจิโรนาก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบินเบาหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยพักพักหลังนะครับแม้ว่าทางฝั่งของบินเบาจะเป็นทีมที่ไม่ค่อยมีมาตรฐานการเล่นเท่าไหร่ก็ตามแต่แต่จิโรนาก็เป็นทีมที่ไม่ชนะแล้วก็เสมอก็ยากพักมักจะแพ้โดยตลอดนั่นเองดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แอตเลติกบินเบาคิดว่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมซันเดอร์แลนด์พบกับวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทั้งฝั่งของซันเดอร์แลนด์เจ้าถิ่นแมวดำนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ามาดีในระยะหลังๆนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือแพ้ตั้งแต่ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับผมแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดนะครับผมแบ่งเป็นเสมอสองชนะสองเกมนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะบิดเดิลสเบอร์ขออภัยครับบุกไปชนะบิดเดิลสเบอร์นะครับผมสามประตูต่อสองโดยที่ซันเดอร์แลนด์ตอนนี้นะครับผมอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนมีห้าสิบแปดคะแนนด้วยกันก็ตามหลังพื้นที่ขึ้นชั้นอัตโนมัติเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นก็ยังถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางฝากฝั่งของแมวดำสภาพความพร้อมต้องบอกว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบมากมายนะครับเพราะว่าตัวหลักๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นโจ๊บเบลลิงแฮมนะครับผมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมก็ยังจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของแมวดำส่วนทางฝั่งของวัตฟอร์ดแตนอารวาสนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ค่อยดีในระยะหลังๆนะครับพวกเขาชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้มาสามเกมรวดในลีกนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ก่อนนอริชซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่วัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่สิบสองมีสี่สิบเอ็ดคะแนนก็ต้องบอกว่าโอกาสพวกเขาห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟแค่สามคะแนนแต่ก็ต้องบอกว่าตัวแปรมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ลำบากมากๆถ้าหากว่าจะลุ้นตั๋วเพลย์ออฟนะครับโดยที่ทางฝั่งของ วัตฟอร์ดนะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตามมีตามเกิดนะต้องว่าอย่างนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าผู้เล่นค่อนข้างที่จะไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับสำหรับฝากฝั่งของ วัตฟอร์ดนั้นนะครับผมในแง่ของ head to head นะครับผม เป็นทางฝั่งของวัตฟอร์ดที่เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับชนะสองจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับโดยที่ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยที่ที่น่าสนใจนะครับสามเกมหลังเป็นเจ้าถิ่นชนะรวดจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าถิ่นส่วนมากจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ด้วยอีกต่างหากนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าซันเดอร์แลนด์หนึ่งสกอร์ ไม่ได้ไม่เสียอ่าไม่ได้ไม่เสียลุ้นถึง สอง เม็ดด้วยกันนะครับต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์ในระยะหลังๆฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะดีแต่เป็นการเล่นดีนอกบ้านนะครับผมนะอันนี้ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะแปลกเอามากๆนะครับส่วนในบ้านพวกเขาเนี่ยชนะคู่แข่งอ่าสะดุดนะครับคู่แข่งมา สอง เกมติดแต่ทว่าวัตฟอร์ดฤดูกาลนี้นะครับในการเล่นทีมเยือนถือว่าไม่โอเคเลยนะครับทีมของทอมเคเวอรี่อดีตมิดฟิลด์ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กบ้านของทีมนะครับที่มาเป็นกุนซือณเวลานี้ดูแล้วไม่น่าไหวนะครับสำหรับทางวัตฟอร์ดเชียร์ไปที่ซันเดอร์แลนด์หนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองได้สบายๆครับห้าตัวนะครับผมที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีเอเวอร์ตันครับมีไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับมีแอตเลติกบิลเบาและก็ซันเดอร์แลนด์ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited ยังไงก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนใส่สามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ